สวยมาก
สนุกไหม ไหนดูสิ
โอ้
ไหนมาดูตูดดิ
อยากเล่นแล้วว่า
นกยุง ยูมานี่มานี่อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
ขี้บ้านอยู่เนี่ย
นี่
โอ้โหมางี้ทางงี้โอ้โหโชว์เลย สวยมากสะบัดหน่อย
เอาอยู่ไปต่อคิว
รู้เป็นเป็นงานด้วยนะ เออ
เออหมุนใหญ่หมุนใหญ่
มาทางนี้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 
สวยไหม
อ่าสลับสลับกัน
ยูอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนยืน สวยไหมยู
อ๋อถ้าอย่างนี้ตัวผู้เหรอ เอาเหรอ ตูดก้นๆเห็นมีอยู่ตัวนึงเมื่อกี้ไป ที่ไม่มีไม่มีอันเนี้ย อ่าอ่าใช่แล้วเมื่อกี้เห็นคู่กันอยู่ สวย